ต่อมาในมาตรา 20 ตรี กรณีที่ตำแหน่งประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาลว่างลง เพราะเหตุใดเหตุหนึ่ง ตามมาตรา 20 ทวินะครับ ให้สภาเทศบาลเนี่ยเลือกสมาชิกสภาเทศบาลขึ้นแทนตำแหน่งที่ว่างภายใน 15 วันนะครับ นับแต่วันที่ตำแหน่งว่างลงในมาตรา 20 ทวินะครับ นอกจากการพ้นจากตำแหน่งตามมาตรา 20 แล้วนะครับ ประธานสภาและรองประธานสภาเทศบาลเนี่ยก็อาจจะพ้นจากตำแหน่งในกรณีดังต่อไปนี้ วงเล็บ 1 ลาออกโดยยื่นหนังสือลาออกต่อผู้ว่าราชการจังหวัด วงเล็บ2เนี่ยสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาเทศบาล ก็คือไม่ได้เป็นสทแล้วนะครับ วงเล็บ 3 รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย สั่งให้พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา 73 ในวงเล็บ4เนี่ยสภาเทศบาลมีมติให้พ้นจากตำแหน่ง โดยเห็นว่ามีความประพฤติในทางที่จะนำมาซึ่งความเสื่อมเสีย แก่ศักดิ์ศรีตำแหน่งหรือสภาเทศบาล ปฏิบัติการฝ่าฝืนต่อความสงบเรียบร้อย หรือสวัสดิภาพของประชาชน หรือละเลยไม่ปฏิบัติการ หรือปฏิบัติการไม่ชอบด้วยอำนาจหน้าที่ โดยมีจำนวนสมาชิกสภาเทศบาลไม่น้อยกว่า1 ใน 3 ของจำนวนสมาชิกสภาเทศบาลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่เนี่ยเข้าชื่อเสนอให้สภาเทศบาลพิจารณา และมติดังกล่าวเนี่ยนะครับจะต้องมีคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า3 ใน 4 ของจำนวนสมาชิกสภาเทศบาลทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ ทั้งนี้เนี่ยให้พ้นจากตำแหน่งนับแต่วันที่สภาเทศบาลได้มีมติ